ครับก็ขอความสุขสวัสดีครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ ผมได้มีโอกาสได้ไปถ่ายทำ ในการทำลิฟต์ ขึ้นวิหารหลวงพ่อชั้นสองนะครับ ในการทำลิฟต์ครั้งนี้ก็เป็นการทำเพื่อจะให้สำหรับญาติโยม ที่จะขึ้นไปทำพิธี ถวายสังฆทานสะเดาะเคราะห์ ให้ไป สำหรับคนที่ คือ คนพิการบ้างแข้งขาไม่ดีประมาณนั้นนะครับนะที่นั่งรถเข็นอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะให้ขึ้นที่ลิฟต์ ด้าน ด้านข้างตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มีช่าง ที่มาทำ แล้วก็ ก็ทำได้ไวพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ตัดเหล็กเชื่อม นะผมก็ถ่ายทำไป ทุกช็อตเลยนะครับนะสำหรับคลิปการทำลิฟต์ขึ้นวิหาร ครับตอนนี้ช่างก็กำลัง ตัดต่อเหล็ก ทำ ตามแบบนะครับทำตามแบบ วิหารหลวงพ่อก็จะมีอยู่สองชั้นนะครับชั้นล่างก็สำหรับเป็น ที่เก็บของเป็นที่วิหารสำหรับพระอาจารย์เจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะครับ อาจารย์สราวุธ สำหรับชั้นบนก็จะเป็นที่เก็บ สรีระ นะครับ สรีระร่างของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก้านหรือพระครูพัชรกิจวิบูลย์ เจ้าอาวาสองค์ที่เก้านะครับที่ท่านได้มรณภาพ ก็เก็บสรีระร่างของท่านไว้บนวิหารนี้นะครับ เพราะฉะนั้นญาติโยมที่ขึ้นมาก็ลำบากนะครับลำบากที่ อย่างมาถวายสังฆทานสะเดาะเคราะห์อะไรประมาณนั้นครับอันนี้ก็จะเป็นสายเป็นเหมือน ไฮดรอลิกนะครับเนาะสำหรับ ลิฟต์นะครับจะมีโซ่ ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับนะสำหรับลิฟต์แบบนี้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้สำหรับลิฟต์นะครับจะมีโซ่ ใช้เหมือนจะเป็นไฮดรอลิกนะครับนะจะมีปั๊ม เหมือนปั๊มลมลักษณะประมาณนั้นนะครับนะใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ผมก็จะถ่ายทำไปเรื่อยๆดูทุกช็อตเลยครับนะดูทุกช็อต อันนี้ผมอัดคลิปวันที่สองนะครับวันที่สามเดือนมกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะขึ้นปีใหม่วันที่สามนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้อัดคลิปทำคลิปมานานพอสมควรนะครับ สำหรับคลิปที่กุฏิหลังใหม่ ที่สองชั้นผมก็ยังถ่าย ถ่ายทำเก็บไปหมดแล้วแต่ยังไม่ได้อัดครับนะยังไม่ได้เอาออกมา ลงคลิป อันนี้ผมก็เลยเอาคลิปที่ ผมโหลด ออกจากคอมมาตัดต่อเป็นคลิป ในการทำลิฟต์นะครับ ครับตอนนี้ก็สำเร็จไป มากพอสมควรแล้วนะครับสำหรับลิฟต์ ระบบโครงเหล็ก อะไรก็คงจะวางเป็นแบบเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ครับตอนนี้ก็ติดนะช่างก็เร่งมือทำทุกวันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ติดระบบไฟฟ้านะครับนะระบบไฟฟ้าระบบ เลื่อน นะครับประตูอะไรประมาณนั้นนะครับนะ ทีแรกก็ทำกันหลายคนต่อไปก็ต้องเป็นระดับหัวหน้าระดับช่างฝีมือแล้วนะครับระดับหัวหน้าช่างนะครับ ก็มาทำกันสองคน มีเครื่องไม้เครื่องมือก็มีหลายอย่างเลยครับเครื่องไม้เครื่องมือ จะมีที่เลื่อนนะครับที่เลื่อนมีประตูแล้วก็มีกระจกใส่กระจก อันนี้ผมก็จะถ่าย ถ่ายดูได้หลายช็อตแล้วนะครับนะถ่ายดูได้หลายช็อต อันนี้ก็เป็นมอเตอร์นะครับนะเป็นมอเตอร์เป็นมอเตอร์ที่จะ ทำให้ เป็นแรงดันนะครับเนาะเป็นมอเตอร์เป็น เหมือนจะใช้ลมนะครับนะมันจะเหมือนท่อ ใช้ไฮดรอลิกนะครับนะ มอเตอร์เหมือนไฮดรอลิก ครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ผม อ่าตอนนี้ช่างก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับทำ โครงสร้างก็แข็งแรงดีนะครับจะมีโซ่ลักษณะแบบนี้เป็นโซ่ โซ่ก็ใหญ่มากเลยนะครับสำหรับโซ่ที่ เป็นตัว ตัวดันนะครับเนาะตัว ทำโซ่ขึ้นไป นี่จะเป็นพื้นนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จเลยนะครับนะสำหรับลิฟต์ใกล้จะเสร็จอีกประมาณสัก ตอนนี้ก็ติดระบบไฟระบบเลื่อนดูต่อไปก็จะติดกระจก ก็ทำตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับ
นี้ผมต่อสนามไว้เฉย
ถือว่าระบบไฟก็ มาตรฐานลิฟต์นี่เป็นมาตรฐานนะครับเนาะถือแบบ อ่ามัน ถ้าลิฟต์ค้างหรืออะไรประมาณนี้หรือใครเข้าไปใกล้มันก็จะหยุดทำงาน มันก็จะค้างอยู่แบบนั้นนะสำหรับ
วันนี้ว่างแสง
ระบบของเขาก็จะตั้งไว้เป็นอัตโนมัติทั้งหมด นะครับ
อ๋อจะเลื่อนไปเลื่อนมาเงี้ยนะ
ครับผม
อยู่ภายนอกนะครับอยู่ภายนอก
ถ้าถ้าถ้ามีคนยังเข้าไม่ถึง มีคนยังเข้ามีคนยังเข้าไม่
มองเห็นปัจจุบันก็ใช้ได้สบายเลยนะครับเนาะสำหรับ
ไม่ไม่ไม่ทัน
ญาติโยมท่านใดที่จะขึ้น ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์สำหรับ
ต่อยกันแล้วเดี๋ยวก็วันอาทิตย์เนี้ย
แข้งขาไม่ดีสำหรับที่จะเดินขึ้นบันไดนะครับ
โอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้
ก็จะใช้ลิฟต์ตัวนี้เป็นตัวขึ้น
โอเคเอาละ
สำหรับใส่วินแชร์บ้างอะไรบ้างนั่งวินแชร์นั่ง เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้สำหรับตัวนี้ก็ลองลิฟต์แล้วนะครับลองลิฟต์ขึ้น นะใครไปอยู่ทางล่างนะก็ลิฟต์มันจะหยุดโดยอัตโนมัตินะครับถ้าใครเอามือไปแตะหรืออะไรประมาณนั้น ด้านล่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะ ก็จะขึ้นไป ผมก็ถ่ายดูได้หลายมุมนะครับเนาะถ่ายให้ดูหลายๆมุม โครงสร้าง สำหรับลิฟต์นะครับ ตอนนี้ก็ช่างก็กำลังลองขึ้น ลองขึ้นลอง เอาขึ้นลงอยู่นะครับลองระบบไฟ ระบบไฮดรอลิก ระบบตัว safe safety สำหรับป้องกันอะไรประมาณนั้นนะครับ ครับต่อไปขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการติดกระจกแล้วนะครับเป็นการติดกระจกตอนนี้ก็จะเข้า แบบเข้ากระจกเข้า ขอบแล้วนะครับ
ใหม่เอี่ยมเลยนะ
อันนี้ก็
วันนี้ซื้อของใหม่ๆทั้งนั้นเลยเหรอ
ก็ลูกน้องเอา
นี่ก็ทำ
เอาของไม่หมด
เลอ
ลูกน้องเต็มทีมไง
ช่างก็มาทำสองคนนะครับเนาะช่างมาทำสองคนก็ไม่มี
นี่มีของใหม่ๆเลยเนี่ย
ผมไม่มีของใช้ผมก็เลย
งานอะไรมากนะครับเป็นงานเหมือนงานเก็บงานละเอียด
ไปรอเขากลับมาเขากลับมา
ครับตอนนี้ก็ ยิงสกรูยิงน็อตติดจับแล้วนะครับนะที่จะทำประกบ เอาไปเดี๋ยวก็เอากระจกมาติด นะเป็นกระจกติดถือว่าระบบไฟระบบ การทำงาน สำเร็จแล้ว ครับด้านนู้นก็จะเป็นด้านบันไดวิพญานาคนะครับอยู่ด้านนั้นสำหรับคนขึ้นคนลงญาติโยม อันนี้ผมถ่ายมุมบนนะครับเนาะถ่ายมุมบนถ่ายบนวิหาร ถ่ายลงมาด้านด้านล่างนะครับนะสำหรับเป็นหลังคาลิฟต์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมด้านข้างนะครับด้านข้างที่ผมถ่ายมาจากวิหารหลวงพ่อด้านบน ก็จะเป็นทรงลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมี เป็นตู้ครอบอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ช่างก็ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับนะสำหรับช่าง คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับนะก็ถ่ายเก็บไว้นะครับนะสำหรับการทำลิฟต์ ถือว่ามันเป็นคลิปที่ความยาวก็ยี่สิบนาทีนะครับยี่สิบเอ็ดนาที สำหรับคลิปถ่ายทำลิฟต์ ขึ้นวิหารหลวงพ่อนะครับ ถือว่าถ่ายเก็บไว้ตอนนี้ก็ ช่างก็ติดอะไรเขาเรียก ตัวกระจกแล้วนะครับ ตัวกระจกแล้วก็มีกระดาษเป็นกล่องครอบสำหรับครอบ มันจะมีห้องแปลงห้องไฟฟ้าอะไรประมาณนี้เดี๋ยวก็ ก็จะมาเป็นแผ่นลักษณะแบบนั้นเดี๋ยวเขาจะฉีกตรงนี้ออก นี่จะเป็นตู้ลักษณะแบบนี้ครับผมก็จะออกมาสำหรับ ด้านหลังจะเป็นกล่องสำหรับใส่ อันนี้จะเป็นมอเตอร์เป็น เครื่องไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ มีกล่องไฟมี สายไฟก็จะเก็บอยู่ที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟระบบอะไรก็จะเก็บอยู่ที่กล่อง กล่องอันนี้กล่องในในตู้นี้นะครับ อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับนะก็จะเป็นพวก แบบหม้อระดับอัตโนมัติ ในการทำลิฟต์นั่นนะครับเขาจะเก็บใส่ในนี้แล้วก็เขาจะปิด อันนี้ก็ มันจะเป็นมอเตอร์เป็นไฟเลยนะครับระบบ ตอนนี้ก็ช่างก็ ทำ เดินสายไฟเดินอะไรอีกประมาณนั้นนะครับเนาะ ลักษณะ
ไหนยังเนี่ย
ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับเนาะสำหรับลิฟต์แบบนี้เป็นลิฟต์แบบ
ก็ได้ใช่ไหม
ชั้นเดียวสองชั้นอะไรประมาณนี้นะเป็นลิฟต์ธรรมดา ระบบมันก็จะไม่ไวมันจะไปแบบช้าๆ slow slow อะไรประมาณนั้น ไม่เหมือนลิฟต์สามสิบสี่สิบชั้นลิฟต์นั้นจะไวมาก อันนี้เขาคงตั้งเป็นระบบนะครับตั้งเป็นระบบ ป้องกันตอนนี้ก็กำลัง ดูบานประตูที่จะ ระบบ ปิดระบบเปิดนะครับ
เอาลองเอาขึ้นดิ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปหน่อย
ก็ช่างเขาลอง ทุกระบบแล้วครับตอนนี้ก็กำลัง ลองขึ้น ลองลงประมาณนั้น ผมก็ถ่ายเป็นช็อตๆนะมีเวลาผมก็ไปถ่าย ก็ไม่ได้ถ่ายละเอียดมากหรอกครับนะถ่ายตามที่ว่า เก็บไว้เป็นฉากๆฉากๆไปแล้วครับ ก็ถือว่ามันเห็นเห็นว่าเป็นของแปลกนะครับผมก็เลย เก็บภาพไว้ ตัดต่อ ลง YouTube ครับผม จะเป็นลักษณะด้านข้างก็จะมีเสา เหล็ก ยิง ยึดกับตัวบน ก็คงไม่หนักเท่าไหร่แล้วนะครับเป็นกระจกเป็นเหล็ก โครงเหล็ก มีถ่ายด้านล่างด้านพื้น คนคนขึ้นไปก็อยู่ประมาณนับหนักได้ก็ประมาณ ก็หลายร้อยโลอยู่พอสมควรนะ ขึ้นทีก็นานได้ประมาณห้าหกคนประมาณนั้นหรือเปล่า
โอ้โห
ครับตอนนี้ก็จะทำไอ้ที่ขึ้นตรงนี้สำหรับขึ้นมาตรงนี้ก็ จะเจาะใส่เป็นพื้นสำหรับ ที่เหยียบ นะครับ ที่เหยียบเท้าขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์นะครับช่างก็จะเจาะ ทำตรงนี้เราก็จะมีเหล็กแผงเหล็กเป็นสเลด
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ ยังไม่เสร็จละ
ไม่เกี่ยวออปชั่นอีกน่าจะพรุ่งนี้อีกวันครับ
อ๋อ
สเลดมาใส่
ใส่กระจกใส่อะไร
อ๋อใส่กระจกอีกนะ
แต่ไฟเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อ
ลักษณะแบบนี้ที่ ชั้นสอง ปัจจุบันนี้ก็ใช้ได้แบบเรียบร้อยแล้วนะครับมีการขึ้นลงก็ ปกติแล้วนะครับสำหรับขึ้นลงปกติ มีการขึ้นมีการลงมีการ แต่ก็ ใช้สำหรับ คนพิการนะครับเนาะใช้สำหรับคนที่เดินขึ้นไม่ไหวจริงๆเลยนะครับเนาะ สำหรับคนที่เดินขึ้นไหวก็ขึ้นทางบันได สำหรับคนที่ขึ้นไม่ได้อย่างวินแชร์อะไรประมาณนี้ดังรถเข็นนั่นนะครับ ก็ต้องมาขึ้นตรงนี้นะครับนะขึ้นตรงนี้แล้วก็ ขึ้นไปด้านบน ไปขึ้นทั้งรถเลยนะครับเอารถขึ้นไปด้วยวินแชร์ขึ้นไป ครับตอนนี้ก็จะเริ่ม คงจะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มติดกระจกแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ติดกระจกแล้วนะครับถือว่าเป็นจะสำเร็จแล้วนะครับสำเร็จแล้ว
เมื่อวานไม่ได้ถ่ายวันไปบ้านมา
ติดกระจกวัดตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ถือว่าได้ถ่ายแบบละเอียดนะครับในการทำลิฟต์ นะเริ่มตั้งแต่โครงสร้างแล้วก็มา ติดกระจกทำ สุดท้ายก็พระอาจารย์เจ้าวาดเป็นองค์ขึ้นไปพิสูจน์นะครับนะ ถือว่าเป็นการปิดคลิป อันนี้ก็จะปิดลักษณะแบบนี้ต่อไปเขาก็จะลอกออกนะครับสำหรับตู้ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บ พวกมอเตอร์เก็บแปลงที่แปลงไฟอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับผมความยาว ยี่สิบเอ็ด นาทีครับผมความยาว ยี่สิบเอ็ด นาที คลิปนี้ผมก็ไม่ตัดเท่าไหร่นะครับไม่ตัดออกมากเท่าไหร่ถือว่า ก็ถ่ายทำยาว ก็ตัดออกไปบ้างเล็กน้อยนะครับ
ติดตัวบนติดตัวบนติดหม้อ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 
ใช้เสียงประกอบบ้างอะไรบ้าง เพื่ออรรถรสครับผม ตอนนี้ช่างก็ ติด กระจกนะครับติดกระจก ก็ต้องหาเหลี่ยมหามุม
จับแล้วนะ
ก็ถือว่าเสร็จไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เสร็จแล้วหมดหมดแล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แน่นอนไอ้ตีนตุ๊กแกเขาเรียกตีนตุ๊กแกเหรอ
อันนี้ก็คือตีนตุ๊กแกที่จับกระจกแล้วนะครับ
สมัยก่อนฟังกันเลย ปั๊บเลยจริงๆนะ
มันต้องมีมันมันหยอดกระจกไม่ได้
ถือว่าติดกระจกเสร็จอะไรเสร็จก็ลองเสร็จ ก็จบ สวยมากครับผมนะสำหรับ ลิฟต์
เดี๋ยวช่วงบ่ายอะช่วงอ่าช่วงบ่ายก็เข้าไปพี่
สวยมาก แข็งแรง
ครับผม ครับผม
อันนี้ทำให้สำหรับคนพิการโดยเฉพาะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ ขึ้นลงใครไปยืนอยู่ทางล่างอะไรประมาณนี้ยืนอยู่ข้างล่างพอลิฟต์มาลงมา
โอ้อันนี้เป็นกาวเหรอ อันนี้เป็นกระดาษกาวเหรอ
อ่ามันมาถูก
มันน่าจะใช้ได้นะ
ศีรษะหรือมาถูกอะไรตรงนี้มันมันก็จะหยุดโดยอัตโนมัติ
น่าใช้ได้
แผ่นกองมาสิบ
คือเขาไม่อ่า มันมันไม่ทับคนนะไม่ตกลงมายกเว้นอะไรจะขาดคงไม่ขาดนะครับเนาะโซ่มันใหญ่มาก
โอ้เป็นตู้สวยเลย
ด้านนี้เขาก็จะปิดก่อน อันนี้ด้านหลัง เขาก็จะลอกออกแล้วนะครับมาตอนนี้ลอกอ่า ที่เป็นผ้าเทปผ้ากาวออกแล้วนะครับสีดำๆนะครับอันนี้เขาก็จะลอกออกก็สวยงาม
เสร็จสำเร็จเสร็จสับแล้ว
ลิฟต์ก็จะอยู่ด้านบนลักษณะแบบนั้นนะก็ถือว่า เนี่ยมันความปลอดภัยสูงนะครับนะสำหรับมันเหมือน ถ้าลิฟต์ลงมามีใครอยู่ด้านล่างตรงนี้มัน ถ้าใครไปถูก มันก็จะเป็นหยุดโดยอัตโนมัติ อย่างเงี้ยที่มันไหลลงมาเลื่อนลงมา แต่ถ้าใครไปอยู่ด้านล่างตรงนี้หรือเด็กหรืออะไรเข้าเข้าไปอยู่ตรงนี้มัน มันก็จะหยุดโดยอัตโนมัติถ้าเอามือไปแตะลักษณะ ถ้าเอามือไปแตะมันจะหยุดโดยอัตโนมัติครับผม อันนี้ก็ลองหลายอย่าง ถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับสำหรับ การทำลิฟต์ก็จะมีการ ลองขึ้นตอนนี้เดี๋ยวพระอาจารย์ก็ พระอาจารย์พระครูสราวุธ
เหมียวมาเหมียวมาคล้องในลิฟต์ก่อนเนี่ยผมยืนอุ้มไม่ให้
ก็จะขึ้นไปเปิดปฐมฤกษ์นะครับสำหรับนะครับ ลิฟต์ตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวเหมียวมาคล้องเนี่ยคล้องเนี่ยคล้องในลิฟต์ก่อน
เดี๋ยวผมก็จะปิดคลิป พอดีนะครับ นี่ก็ช่างก็ลอง ความปลอดภัยนะความลองหลายๆอย่างในการที่
พอพอเวลากดลง
ตอนนี้พระอาจารย์ก็มาชมที่พร้อมที่จะลองดูและพร้อมที่จะ ขึ้นไปนะและระบบที่มัน ลักษณะแบบนั้นแม้ถ้าว่า อะไรมันติดขัดมันก็จะยึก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 ลักษณะแบบนั้นครับ อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ ผมได้ถ่ายบันทึกไว้ความยาว ยี่สิบเอ็ด นาทีครับผมสำหรับการทำลิฟต์ ขึ้นวิหารหลวงพ่อ สำหรับคนพิการ ก็ถือว่าเป็นคลิปที่สมบูรณ์แบบ
ตัวเตะลิมิต
ในการที่ตั้งแต่เริ่มทำตัดเหล็ก จนถึงประกอบเข้าแบบก็ไม่ยากนะครับไม่ยากมันก็จะ มีมอเตอร์มี
ครับผมเป็น motion
ของช่างนั่นแหละครับของช่าง ก็ถือว่าเสร็จพิธีตอนนี้พระอาจารย์เจ้าวาด ก็จะลองขึ้นดูเลยนะครับ
คือถ้าเราจะกดออก
ขึ้นไปดูว่าการ ขึ้นการลงมันจะเป็นระบบแบบไหนลักษณะยังไง
ถ้าเราจะกดออกเนี่ยเรายังไม่ไป
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้แล้วนะครับนะสำหรับ
อันข้างล่างอ่ะปีละ
อาจารย์ท่านก็ไปดูวิเคราะห์
เอาเอาอาจารย์
เหตุการณ์ การเนี่ยทั้งหมดว่า
มีตาแมว
คนจะเข้าไม่หมดอะไรประมาณนั้นลิฟต์ก็จะเปิดโดยอัตโนมัติอะไรประมาณนั้น มันจะหยุดโดยอัตโนมัติใช้ระบบมีระบบแบบแน่นอนมากเลย
ครับผม
สำหรับ ระบบ safety ระบบป้องกัน หลายๆอย่างครับ ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับนะตอนนี้ก็ ลองขึ้นดูนะครับ
เขาก็เขาก็ทำให้เขาก็ทำให้มิดอ่ะ
ตอนนี้ก็มุมมุมแสงไม่ได้ครับตอนนี้มุมแสงไม่ได้ผมก็ถ่ายมุม มุมตัวนี้ตอนนี้ก็ขึ้นไป ดูพระอาจารย์ท่านก็ลองลิฟต์แล้วนะ ครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะก็คงไม่มีอะไรก็ขอ
อาจารย์อาจารย์เขาอยากกิน
จบแค่นี้แล้วครับเนาะสำหรับการทำลิฟต์นะครับการทำลิฟต์ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปดีๆผมจะหามาลงต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผม